ถ้าโลกนี้ไม่มีอิสราเอลจะเป็นอย่างไร ผมขอเตือนก่อนผมเป็นฝ่ายกลางผมไม่สนับสนุนอิสราเอลกับปาเลสไตน์เพราะโลกนี้ไม่ควรมีสงคราม หนึ่ง ประวัติศาสตร์อิสราเอลเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์และศาสนาสำหรับศาสนายูดาห์ศาสนาคริสต์และศาสนาอิสลามหากไม่มีอิสราเอลเรื่องราวทางศาสนาและวัฒนธรรมของโลกอาจจะแตกต่างออกไปหรืออาจจะเกิดจุดศูนย์รวมของศาสนาที่อื่นแทน สอง ความขัดแย้งในตะวันออกกลางความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับประเทศเพื่อนบ้านในตะวันออกกลางเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้ภูมิภาคนี้เต็มไปด้วยความตึงเครียดหากไม่มีอิสราเอลความขัดแย้งในภูมิภาคอาจจะมีลักษณะและขนาดที่แตกต่างออกไป สาม การเมืองระหว่างประเทศอิสราเอลเป็นพันธมิตรสำคัญของหลายประเทศเช่นสหรัฐอเมริกาหากไม่มีอิสราเอลการจัดวางพันธมิตรและนโยบายต่างประเทศของหลายประเทศอาจจะเปลี่ยนแปลงไป สี่ เศรษฐกิจและเทคโนโลยีอิสราเอลเป็นศูนย์กลางของนวัตกรรมและเทคโนโลยีในหลายด้านหากไม่มีอิสราเอลการพัฒนาเทคโนโลยีในหลายส่วนของโลกอาจจะถูกเปลี่ยนแปลงไปหรือเกิดขึ้นในประเทศอื่นๆแทนและ ห้า วัฒนธรรมและสังคมวัฒนธรรมยิวและอิสราเอลมีอิทธิพลมากในหลายส่วนของโลก หากไม่มีอิสราเอลวัฒนธรรมเหล่านี้อาจจะถูกผสมผสานกับวัฒนธรรมอื่นหรือเกิดการพัฒนาในรูปแบบอื่นแทน